สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในวันที่ 22 ของเดือนตุลานะครับ ในหนุกหนานงานอสมกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเรื่องมาพูดคุยกับพี่น้องอสมของเราอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะไปพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ เราไปฟังกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็จะขอพูดถึง คนละครึ่ง plus ก่อนนะครับ มีพี่น้องอสมของเราคนไหนนะครับ ที่ ลงทะเบียน หรือยืนยันตัวตนได้บ้างนะครับ มีใครที่สามารถทำได้ หรือใครที่ ทำไม่ได้ ถ้าใครที่ทำไม่ได้ก็ ไปรอ เฟส2นะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมเข้าไป ดูสถานการณ์ก็คือตอนนี้นะครับ เขายืนยันสิทธิ์ครบ 20 ล้านคนเรียบร้อยนะครับสำหรับพี่น้องอสมของเรานะครับ ใครที่เคยได้ใช้คนละครึ่งไปแล้วนะส่วนใหญ่จะได้ใช้กันนะครับสำหรับอสมนะเพราะว่าเราใช้คนละครึ่งตอนที่ เขามี จัดให้ไปเที่ยวนะครับของอสมนะได้ใช้ตอนนั้นจะได้ใช้ทุกคนนะครับ ใครที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้ว ผมก็ดีใจด้วยส่วนใครที่มีปัญหาในการยืนยันตัวตนไม่ว่าจะ เข้าเป๋าตังไม่ได้นะครับ เปลี่ยนชื่อมาเปลี่ยนนามสกุลมาเปลี่ยนเบอร์โทรมาและเข้าไม่ได้ อันนี้ เดี๋ยว ไปแก้ไขกับธนาคารให้เรียบร้อยนะครับ แล้วรอเฟส2ตอนเดือนมกราคมนะครับ จะมีการเปิดเฟส2แน่นอนนะครับ รอตอนนั้นได้นะสำหรับคนที่ เข้าไปยืนยันตัวตนไม่ผ่านไม่รู้ว่าติดปัญหาอะไรต่างๆนานานะเพราะว่าตอนนี้มีคนเอามาให้ผมทำก็ติดปัญหาเยอะแยะนะครับ ในส่วนของ คนละครึ่งในส่วนของแอปเป๋าตังนะครับนะเดี๋ยวรอต่อไปแล้วกัน ส่วนในข้อมูลต่างๆข่าวสารช่วงนี้ที่ผมไม่ได้เอานำมาฝากเลย เพราะว่า ยุ่งๆอยู่นะครับ ยุ่งๆกับการขายของอยู่ก็เลยไม่มีเวลามาทำคลิปมาบอกนะครับ ให้ได้รับทราบกันเดี๋ยวเฟส2นะครับ ผมจะพยายามตามข่าวแล้วก็ นำมาบอกถึงการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ทำยังไงเราถึงจะ เข้าไปยืนยันตัวตนในคนละครึ่ง plus เฟส2ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็มาพูดคุยกันถึง ในเรื่องของรายงานแล้วกันนะวันนี้ วันที่ 22 แล้วนะครับ อย่างที่ผมว่าไปก็ หลายๆคนนะครับ น่าจะส่งรายงานอสม1กันเรียบร้อยนะครับ ผมส่งแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ 20 แล้ว บางคนก็เริ่มส่งแล้ว แต่อย่างที่ผมว่านะครับ อย่าไปรอส่ง วันที่ 25 ทีเดียวเลยนะ ถ้าส่งกันเยอะๆเดี๋ยวมันจะมีปัญหาส่งไม่ทันขึ้นมาจะอดค่าป่วยการได้นะครับ เพราะว่าในการที่เขาดูเขาไม่ดูหรอกนะครับ ว่าเราส่งรายงานวันไหน เขาจะดูแค่เราส่งรายงานหรือไม่ได้ส่งเท่านั้นนะครับยิ่งรายงานลูกน้ำยุงลายนะครับ มันมองไม่ออกนะว่าเราส่งวันที่เท่าไหร่ มันจะขึ้นแค่ว่าเราส่งกี่ครั้ง เขาไม่ได้มองหรอกว่าสัปดาห์ที่1เราส่งที่เท่าไหร่สัปดาห์ที่2เราส่งที่เท่าไหร่สัปดาห์ที่3เราส่งที่เท่าไหร่สัปดาห์ที่4เราส่งที่เท่าไหร่ เขาไม่ได้มองตรงนั้นนะครับมันไม่ได้ขึ้นตรงนั้นมันจะขึ้นว่าเราส่ง ลูกน้ำยุงลายกี่ครั้งเท่านั้นเอง นะครับแค่นี้นะเขาไม่ได้ดูหรอกนะครับวันที่เราส่งนะเขาจะดูว่าเราส่งแล้วหรือยัง อะไรประมาณนี้ใครที่ ยังไม่ทำนะครับก็รีบทำนะครับรีบทำอย่าไปรอทำกระจุกเดียววันที่25นะครับเดี๋ยวเกิดแอปล่มแอปมีปัญหาขึ้นมาเข้าไม่ได้เดี๋ยวจะอดเข้าไปการ์ดเอาได้นะครับนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะมาคุย นะพอดีมี พี่น้องอสมของเรา ได้คอมเมนต์ เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับแบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพนะครับ เขาบอกว่าเขาเข้าไปทำแล้ว มันบันทึกไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าที่เขาเข้าไปทำ เขาได้ เหมือนกับว่า อัปเดต Smart สมอเป็นเวอร์ชันปกติหรือเปล่านะถ้าไม่เคยอัปเดตเลยถ้าเป็นแบบเก่าที่เราเคยทำมันน่าจะมีรายชื่อที่เราเคยใส่อยู่ นะครับ แต่ณตอนเนี้ย ที่ผมเข้าไปดูมาล่าสุดนะครับใน แอป Smart สมอ ก็คือแบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพนะครับ รายชื่อที่เราเคยใส่ไว้นะครับบ้านหลังนี้มีกี่คนอะไรประมาณเนี้ย ทั้งบ้านทั้งรายชื่อไม่มีอยู่แล้วนะครับไม่มีอยู่แล้ว ด้วยเหตุผล ถ้าเอาที่ความที่ผมเข้าใจนะด้วยเหตุผลน่าจะตอนแรกน่าจะเป็นการ แบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพอ่ะมันจะไปซ้ำซ้อนกับนับขาบอย่างที่ผมเคยอธิบาย คลิปทำนับขาบช่วงแรกๆนะครับ แบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพกับนับขาบเป็นการสอบถาม ข้อมูลที่ เหมือนกันเกือบจะเหมือนกันทุกข้อนะครับส่วนใหญ่เหมือนกันหมดเลย นะ มันเหมือนการทับซ้อนนะครับเขาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่ณตอนนี้เท่าที่ผมเข้าไปดูนะและก็เป็นความเข้าใจในส่วนของผม นะที่ผมเข้าไปอ่านเข้าไปดู ผมคิดว่า ผมอาจจะหัวข้อแล้วนะผมคิดว่าการทำแบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพ อาจจะ มีการเจาะจงรายชื่อ เข้ามา มากกว่า สมมติว่า มีคนที่เราดูแลอยู่ในป๊อกที่เราดูแลอยู่ เป็นกลุ่มเสี่ยงโรคใดโรคหนึ่งไม่ว่าจะเป็นไต หัวใจ เบาหวานความดันอะไรพวกนี้เขาอาจจะมีการ ส่งรายชื่อเฉพาะบุคคลนั้นมาให้เราไปสอบถามพฤติกรรมสุขภาพ และทำการประเมิน นะครับเพราะว่ามันข้างล่างมันมีหัวข้อที่ว่าเราไปทำการสอบถาม แล้ว มันมีหัวข้อที่บอกว่า หัวข้อที่ให้ส่งต่อโรงพยาบาลอ่ะ มันจะมีหัวข้อตรงนั้นอยู่ด้วย น่าจะเป็น ต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นการ ไปสอบถามและประเมินส่วนบุคคลหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ เฉพาะบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยง น่าจะประมาณนี้หรือเปล่านะ ในความเข้าใจผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับไม่น่าจะให้เข้าไปทำ ทุกบ้านทุกหลังทุกคนที่อยู่ในบ้านแล้วก็ สอบถามพฤติกรรมสุขภาพเหมือนเมื่อก่อนแล้วผมคิดว่าไม่น่าใช่แล้ว น่าจะเป็นเจาะจงมาในกลุ่มเสี่ยง นะครับในโรค NCD หรือโรคไตหรือโรคหัวใจอะไรเงี้ยนะครับให้เราไปสอบถาม พฤติกรรมความเสี่ยงแล้วก็มาประเมินผลอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่านะไม่น่าจะ เป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับก็ตอนนี้ในส่วนของพฤติกรรมสุขภาพนะครับ ยังไม่ต้องทำนะผมแนะนำผมบอกงี้ดีกว่าไม่ใช่ผมนะผมบอกว่ายังไม่ต้องทำ รอคำสั่งอย่างเดียวนะครับว่าคำสั่งมันจะมาแบบไหนนะเพราะว่า ตอนนี้นับขาบ อย่างที่ผมว่าไปไม่น่าจะได้ไปต่อแล้วนะครับเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลเดี๋ยวต้องรอก่อนอีกแหละนะเพราะว่ารัฐบาลนี้มันแค่4 เดือนนะครับเดี๋ยวมกรานี้เขาก็ จะยุบสภา ก็ต้องรอเลือกตั้งใหม่ตั้งรัฐบาลใหม่ นับขาบมันจะกลับมาอีกไหมเดี๋ยวค่อยรอมารอดูกันตอนช่วงนั้นอีกทีนะว่ามันมีการกลับมาหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีการกลับมาไอ้แบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพตรงเนี้ย จะมีการทำแบบไหนอะไรยังไงก็ต้องรอ รัฐบาลชุดนั้นและรอคำสั่งกันอีกทีแล้วกันนะครับนะตอนนี้ ใครที่คิดจะทำยังไม่ต้องทำนะครับ ถ้ายังไม่มีคำสั่งอะไรลงมาเลยยังไม่ต้องทำนะครับรอไปก่อนแต่ถ้ามีคำสั่งแล้วก็ ลองไปสอบถามให้เข้าใจนะครับส่วน ถ้าเกิด มีคำสั่งออกมาแต่บันทึกไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะเข้าไปตรวจสอบ และมาบอกวิธีการทำให้อีกทีนะสำหรับแบบสอบถามพฤติกรรมแบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพนะรวมถึง แบบสอบถามผู้สูงอายุในชุมชนด้วยนะครับตอนนี้รอคำสั่งอย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจ อะไรทั้งนั้นใครที่เขาทำบอกบันทึกไม่ได้นะครับไม่ต้องไปทำนะครับรอก่อนเราทำหลักๆคืออสม.1กับลุงน้ำยุงลายของเราไปก่อนนะครับสำหรับรายงานในแอปสมาอสมตอนนี้นะ อะไร หลายๆอย่างยังไม่ต้องทำนะครับแต่ที่ต้องทำก่อนทำรายงานอสม.1แน่ๆก็คือขอย้ำอีกทีนะครับแบบบันทึกสุขภาพอสมนะทำนะครับถ้าไม่ทำจะเข้าไปทำรายงานอสม.1ไม่ได้นะครับย้ำอีกรอบนะครับก็โอเคนะครับสำหรับนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe หรือกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ